คุยต่อกับคุณสมบูรณ์จุฑานุกาลคุณพ่อของโปรเมว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ครอบครัวนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับคุณสมบูรณ์ครับสวัสดีครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับคุณสมบูรณ์ครับที่เราเห็นโปรเมในวันนี้วันที่เธอประสบความสำเร็จวันที่เธอขึ้นเป็นโปรมือหนึ่งของโลกเนี่ยหรือว่าเห็นแม้แต่แชมเปี้ยนชิพพัตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้รู้ว่าในอดีตเนี่ยพ่อลูกคู่นี้ผ่านอะไรมาบ้างเชื่อว่าคงผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาแล้วนับไม่ถ้วนเสียน้ำตามาแล้วก็มากมายทุกอย่างในอดีตมันส่งผลต่ออนาคตของโปรเมยังไงครับ
เออ จะถึงให้ผมอธิบายตรงนี้แหละฮะ
ครับ
คือ ประสบการณ์นะมันสำคัญสุดแต่ที่สำคัญคือการเตรียมตัวตอนต้นนะฮะเตรียมให้มีร่างกายและจิตใจแล้วก็โดยเฉพาะความแข็งแกร่งนี่ผมคิดว่ามันจะทำให้คำตอบของปัญหาอื่นๆตามมาจะแก้ไขได้
ครับคุณสมบูรณ์ย้ำเสมอว่าโปรเมอาจจะไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์มากมายพรแสวงเนี่ยมันสำคัญยังไงถ้าหากว่าคนที่อาจจะไม่ได้มีกำลังใจว่าตัวเองไม่ได้มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดเหมือนนักกีฬาคนอื่นๆเขานะครับ
ผมบังเอิญผมไม่เชื่อเรื่องพรสวรรค์เพราะว่าถ้าหากเราคิดอย่างนั้นเราจะรอคอย นะฮะเราคิดว่าทุกอย่างมันเกิดจากการแสวงและการเตรียมตัวพ่อแม่มันจะเป็นที่สำคัญที่สุดเลยของการเตรียมนักกีฬาเพราะเขาไม่สามารถจะ support ตัวเองได้ไม่ว่าจะวิธีใดๆทั้งสิ้นจะ take care ไปไหนการเงินโดยเฉพาะกอล์ฟเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะ นะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้คิดถึงพรสวรรค์ว่าทุกอย่างต้องแสวงหาแล้วก็ใช้ให้มันคุ้มค่า
อืม
ดังนั้นผมจึงเตรียมตัวเขาก่อนผมตอนแรกๆไม่ได้เน้นเรื่องทักษะเป็นเรื่องแข็งแกร่งจริงๆเลยแล้วก็วินัยเลยอันนี้เป็นผมคิดว่าสำคัญมากมากเลยครับ
ค่ะ
พอได้วินัยแล้วอย่างอื่นมันจะซึมเข้ามาง่ายขึ้น
ค่ะคุณสมบูรณ์คะตอนโปรเป็นเด็กๆอยู่คุณสมบูรณ์ก็ดูจะเข้มงวดกับโปรเมมากนะคะแต่พอมาถึงช่วงหนึ่งที่โปรเมโตขึ้นเป็นวัยรุ่นคุณสมบูรณ์ก็ดูจะผ่อนคลายกับโปรเมมากคำถามนี้คุณพ่อคุณแม่หลายคนคงจะรออยู่ว่าคุณสมบูรณ์มีแนวทางในการเลี้ยงดูลูกยังไงคะ
ความคิดของผมนะเมื่อเล็กอ่ะเราต้องเข้มงวด ในฐานะที่เด็กอ่ะถึงแม้จะตีตอนเล็กเนี่ยเขาจะไม่จดจำไปถึงโตแต่ตอนโตเนี่ยถ้าหากเราเข้มงวดแล้วรุนแรงเนี่ยมันจะเป็นความจำเขาไปรอเพราะเขามีสติเป็นของตัวเองหมดแล้วผมก็เลยนโยบายผมว่าตอนเล็กผมจะไม่ยอมทุกเรื่องเลย
ค่ะ
ให้มันตามแต่ที่ตกลงกันไปจะต้องเอาอย่างนี้ก็ต้องเป็นตามนี้
ครับ
นี่คือนโยบายของผมแต่ตอนโตนี่ผมผ่อนมากเพราะว่าต้องถือว่าเขามีชีวิตของเขาแล้ว
แต่ตอนเด็กๆเชื่อว่าโปรเมก็อาจจะมีดื้อบ้างไหมครับตามภาษาเด็กๆถึงเวลาซ้อมอาจจะไม่อยากซ้อมแล้วคุณพ่อก็บังคับให้ตีกอล์ฟมาตั้งแต่5 ขวบใช่ไหมครับมีวิธีการรับมือกับลูกในวัยเด็กยังไงครับ
5 ขวบครึ่ง ผมคิดว่าเขาไม่ปฏิเสธผมสักครั้งเลยนะอาจจะส่วนลึกผมไม่รู้แต่ว่าผมนโยบายคือคุณทำผมทำคุณจะให้ผมพาเขาวิ่งผมก็วิ่งเมื่อเล็กๆนี่เราไม่ค่อยเน้นเรื่องกอล์ฟเท่าไหร่หรอกครับเน้นออกกำลังกายเน้นวิ่งเน้นว่ายน้ำมากกว่าการซ้อมกอล์ฟซะอีก
ครับคุณสมบูรณ์ครับนักกีฬาระดับโลกทุกประเภทกีฬานะครับความสามารถอันดับต้นๆเนี่ยเขาคงไม่ใกล้เคียงกันนะครับเทคนิคก็ทราบกันดีแต่สำคัญก็คือสภาพจิตใจที่จะดึงออกมายังไงให้ความสามารถที่มีอยู่มาใช้ในเกมการแข่งขันได้ดีที่สุดโปรเมก้าวข้ามขีดจำกัดทางจิตใจยังไงแล้วมันส่งผลต่อผลการแข่งขันแบบนี้ได้ยังไงครับ
ตรงนี้ผมไม่ได้เป็นที่ปรึกษาทางจิตวิทยาเขามีจิตวิทยาที่ต่างประเทศแต่โดยความคิดทัศนะของผมเนี่ยเมื่อใดที่ร่างกายแข็งแรงนะฮะและมีวินัยอ่ะมันก็จะ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้โดยวินัยของเรานี่แหละสมมติมันเกิดไม่ดีขึ้นมาคุณก็ใช้วินัยที่คุณมีอยู่แล้วไปแก้ไข
ครับ ผมแทบไม่เคยเห็นโปรเมมีหัวเสียหรือหงุดหงิดเวลาเกมการแข่งขันก็อาจจะมีบ่นพึมพำพึมพำบ้างแต่ไม่ถึงกับเห็นแบบรุนแรงอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งหรือเปล่ามองโลกในแง่ดีก่อนที่เธอพัดเธอก็จะยิ้มจะหัวเราะตลอด
เออจริงฮะเธอบุคลิกสองคนพี่น้องไม่เหมือนกัน เอ๊ะโปเมเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ดีกว่าปกติ กับพี่เขามาก
ครับ
นะฮะนี่คือสิ่งที่เขาไม่ค่อยแอบสอบรอบข้างเวลาไม่พอใจเขาก็จะไม่รู้เรื่องคุณเลย
ครับเอาละครับขอบคุณคุณสมบูรณ์นะครับวันนี้มาซ้อมทีออฟจะสู้ลูกสาวได้ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่มาเพื่อผ่อนคลายมากกว่าเราไม่ได้เน้นที่จะเอาอะไรแต่ก็ขอบคุณ
<laughs> มาผ่อนคลาย ครับ
ผู้ชมและผู้ที่สนับสนุนนะฮะและคนที่เชียร์อยู่ทุกคนนะครับ
ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับคุณสมบูรณ์จุฑานุกาลนะครับคุณพ่อของโปรเม
ครับ ครับยินดีครับ
ครับนี่คือเคล็ดลับความสำเร็จที่คนไทยได้บันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าโปรมือหนึ่งของโลกเป็นคนไทยนะครับครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่กอล์ฟอยู่ในสายเลือดจริงๆขนาดว่าทีมงานติดต่อไป
ครับยิน
กำลังซ้อมไดกอล์ฟอยู่นะครับคุณพ่อคุณสมบูรณ์ก็เต็มใจที่จะให้สัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ